สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ในรายการโอเจวันใหม่ที่ดี แล้ววันนี้ก็อยู่กับพี่ต้นข้าวนะครับ ก็วันนี้จะมาตกปลาแล้วก็ยิงปลาเล่นกันนะครับ ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่า แต่ตรงนี้ผมตกไว้แล้ว เอ้ยพี่ปลาแดกว่ะ ไปดู ถ้าเจอไอ้ดีเมื่อไหร่ยิงเลยซัดแม่งเลย ไอ้เนี่ยน่ะ ยิงไหม อืม ยิงฝั่งนี้เลยป่ะ อ่าตรงนั้นอ่ะไอ้ดีเยอะ เนี่ย เราย้ายหมายดีไหมเราไปตกปลาดีกว่า
ตกปลายิงปลา
ใช่ตกปลายิงปลา คลิปนี้เกี่ยวกับตกปลายิงปลานะครับท่านผู้ชม อ่ะ อ่าอุ้ยเชี่ยยิงแรงยิ่งไหล อ่า
มันก็ดี มันนะมัน
ฮะ เออก็ดีนะมัน จิบติดติดขึ้นขึ้นเมื่อกี้ขึ้นจิบ ไอช่อนไอช่อน ก็ ไปดูช่องเก่าเลยไป ไปดูช่องเก่าเลยไป เอ้ย หย่อนไกลแล้วอะ ปรากฏไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็ขอโทษด้วยนะครับ แต่ถ้าได้ก็เยี่ยม เราไปแอบมันดีไหมหรือจะอยู่ตรงนี้แหละ ไม่รู้ เราจะทำยังไงดี ยิงนี่ผมเจอช่อนเนี่ยถ้ามีถ้ามีไอช่อนนะมันไอ้นี่แล้วเนี่ย พี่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  นี่
ไม่
ใช่ตัวไหม ไม่ใช่ เอาตรงไหนก็ดี เอาตรงนี้ไหมนี่พี่มันขึ้นเนี่ยเอาตรงนี้เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย ยิง ยิงเลย รอมันขึ้นเนี่ย
หมาย
ฮะ
คลองบ้าน
ของบ้าน โอ้ปลาไม่แดก สักที อ่าในขณะนี้เราก็ได้ย้ายหมายกันแล้วนะครับ มาอยู่ตรงนี้กันแล้ว พี่โยนทุ่นไว้นะนี่ ไหนไหนไหนโดนเปล่าโดนเปล่าโดนไหมโดนไหม โดนไหม
ไม่รู้อ่ะ
ถ่ายไม่ทันเลยครับ
แม่จะโดนแหละเมื่อกี้มันว่าอยู่
โดนอ่ะ เนี่ยโดนเนี่ย ไม่โดน เฮ้ยเกือบแล้ว
แต่เมื่อกี้มันว่าอยู่
ก็ตัดไปตอนที่ยิงปลาได้เลยแล้วกัน ก็สรุปไม่ได้ปลานะครับ